สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ ผู้จัดการเผยปอดีขึ้นมีรอยยิ้มเวลาโบเข้าเยี่ยม และตอนมะลิกระซิบข้างหูว่าพ่อขาพ่อขานะครับ เวลา สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน อาน้ำอ้อยสอนมนตาผู้จัดการส่วนตัว ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าสำหรับเรื่องการอัดเสียงพูดจาก เพื่อนพี่น้องในวงการตอนนี้เริ่มทำแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังเอาไปใส่ในหูไม่ได้เท่านั้นเอง โอกาสที่จะได้ใช้มีอยู่สองอย่างคือ คือคุณหมออนุญาตเพื่อที่จะไม่ได้ตีกับเครื่องต่างๆ ที่ใช้กับตัวปอตอนนี้ ฉะนั้นต้องได้รับคำรับรองจากแพทย์ก่อนนะครับ สองคือใช้ตอนที่ปอฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาจะได้รู้ว่ามีใครมาเยี่ยมบ้าง ส่วนเสียงของมะลิ ที่จะอ่านนั้นเป็นหน้าที่ของโบ เพราะทุกครั้งที่มะลิไปกระซิบข้างหูว่าพ่อขาพ่อขากราฟของปอจะสูงขึ้นทันที อย่างที่บอกว่าเขาจะสื่อสารกับภรรยาและลูกได้ชัดเจนนะครับ แนวโน้มอาการของปอตอนนี้น่ายินดีจริงๆครับ วันนี้อาคงไม่ได้เข้าไปเยี่ยมแล้ว เนื่องจากเมื่อวานมีน้ำมูกไหล คุณหมอจึงไม่อนุญาตให้เข้าไปเพราะกลัวติดเชื้อ วันนี้มีโบเข้าไปเยี่ยมคนเดียว แต่ยังไม่เล่าอะไร เพราะเข้าไปดูช่วงแรก ว่าคุณหมอกำลังทำอะไรอยู่กับปออยู่นะครับ พูดข้างหูได้บ้าง แต่ไม่นานคุณหมอก็ให้ออกมารอข้างนอก แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ อาน้ำอ้อยกล่าวนะครับ ผู้จัดการผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ มีการพาปอไปเอ็กซเรย์เพื่อดูอะไร ผู้จัดการส่วนตัวคนเดิมกล่าวว่าคุณหมอก็เช็คอยู่ตลอด เพราะต้องเฝ้าระวัง อะไรที่แปลกแล้ว ค้นพบก็เอาตรงนั้นให้อยู่ ปราบให้หมด ลักษณะตอนนี้คือเฝ้าระวังเหมือนเดิม รวมถึงคุณหมอพยายามกำจัดสิ่งที่พบใหม่ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามาจากไหนมาได้ยังไง คุณหมอก็ทำเต็มที่ สู้ไปกับปอ เพราะปอส่งสัญญาณ มากับโบแล้วว่าเขาสู้ แต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าสิ่งใหม่ๆที่พบมีอะไรบ้าง ซึ่งโบจะต้องเข้าไปพบคุณหมอแต่คิดว่า ไม่เชิงว่าน่าวิกฤต เป็นแค่การตั้งข้อสังเกต ตอนนี้คุณหมอกำลังพิจารณาและไล่ล่ากันอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ที่บอกว่ามีสัญญาณ กันระหว่างปอกับโบนั้น นอกจากปอจะกระพริบตาลืมตาได้เกือบ ครึ่งลูกตาแล้ว ยังมีรอยยิ้มที่เข้าที่เขาสามารถยิ้มได้เต็มที่ได้นะครับ เทียบถ้าเทียบพัฒนาการสื่อสารของปอระหว่างสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากขึ้นเลยนะครับ เวลาโบเข้าไปเยี่ยมแล้วต้องออกมาเหมือนปอไม่อยากให้ออก อยากให้อยู่เป็นเพื่อนอีก ซึ่งโบจะเล่าว่าปออยากให้คนเข้าไปหา แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แค่นี้ อาก็จะฝากโบ ไปบอกว่าอยู่ให้กำลังใจข้างนอกไม่ได้ไปไหนเลย อาน้ำอ้อยกล่าวนะ ผู้สื่อข่าวถามว่าโบได้เล่าว่าหมายว่าตอนนี้น้องมะลิลูกสาวกลายเป็นขวัญใจประชาชนไปแล้ว อาน้ำอ้อยกล่าวว่า อันนี้ตนไม่แน่ใจว่าโบเล่าหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวปอตกใจรอให้เขาตื่น แล้วจะได้เห็นภาพประมวลทั้งหมด ตนเก็บหนังสือต่างๆไว้ให้ ปอดูรวมถึงต้องขอบคุณโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งจะเก็บอัลบั้มสมุดเขียนคำอวยพรและการ์ดต่างๆรวบรวมให้ปอเยอะมาก ถามต่อถึงภาวะเลือด ไม่ไปเลี้ยงที่ปลายนิ้วเท้าข้างขวามีความน่ากังวลหรือไม่อาน้ำอ้อยกล่าวว่าปกติยังไม่มีอะไรนะครับไม่เชิงว่ามีเลือดขึ้นไปวิ่งเหมือนเดิม แต่ ก็มีการไหลเวียนเหมือนเดิมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งวันยังคงมีประชาชนและแฟนคลับเดินทางมาหาที่หอภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้นเก้าเพื่อสอบถามความคืบหน้าอาการป่วยจากเจ้าหน้าที่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ลงไปเขียนข้อความให้กำลังใจสมุดเยี่ยมที่จุดเยี่ยมไข้ชั้นหนึ่งแทนนะครับ